今更なんて言わないでね。僕ら今ささわになって回り始める、だんだん嫌になって、でも好きになるねね、わかんないや自分。
ในประวัติศาสตร์ที่ฉันรู้ สงครามนั้นสิ้นสุดเมื่อ100 ปีก่อน ซากิ อานี่ ดาบปลายปืนตามบันทึกของสงครามถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เท่าเทียมกับอาวุธของอีกทั้งสี่เผ่าพันธุ์ ซึ่งในโลกนี้ไม่มีอยู่ ส่วนวิชาการต่อสู้รูปแบบการต่อสู้โลกที่สี่ก็เหมือนกัน ถูกสร้างขึ้นมาหลังมหาสงครามโดยยึดรูปแบบมาจากทั้งสี่เผ่า และพวกนั้นมาจากผู้พยากรณ์ซีดผู้ที่สามารถโค่นล้มอีกสี่เผ่าพันธุ์ อย่ามาล้อเล่นกันนะไอ้หนู มนุษยชาติเป็นฝ่ายชนะงั้นเหรอ อย่ามาพูดบ้าๆนะ พวกเรากองกำลังปลดปล่อยมนุษยชาติเสียสละไปมากเท่าไหร่แล้ว รู้บ้างไหม เพราะงั้นอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ จะบอกว่าโกหกมันก็พอกันสักที พวกเธอน่ะออกไปได้แล้ว มาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่า เพราะการประชุมกันยาวนานก็อาจจะทำให้ทุกคนตึงเครียดกันได้ นายทหารขั้นอาวุโสซากิ โทษทีนะ แต่ว่าช่วยไปเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม ค่ะ เปิดประตูออกเพื่อให้เสียงไม่ดังอยู่แต่ในห้อง กันไว้ไม่ให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ผู้บังคับบัญชาทำเรื่องน่าอับอายออกมางั้นเหรอ ตอนนี้คนที่อยู่ตรงหน้าเราก็คืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ของสหพันธ์เออร์ซ่า ใครพูดจบแล้วสินะ งั้นมาลองย้อนความกันหน่อยดีกว่า ในตอนที่เมอร์วิซ่าถูกโจมตีพวกเราสามารถจัดการมันได้3ตัว และดูเหมือนจะมี2ตัวอาวุธที่เขาใช้ปลดสถานะร่างกายกลับสู่สภาพเดิม เป็นอย่างนั้นใช่ไหม คาริน ค่ะ ถ้าเกิดจะต้อนรับเขาคิดว่าเขาควรจะอยู่ในระดับไหน ระดับผู้บัญชาการค่ะ หรือไม่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของฉันในฐานะผู้คุ้มกันสำรอง เป็นได้แค่พลทหารเท่านั้นแหละ คาริน ถ้าจะล้อเล่นก็ให้มันมีขอบเขตหน่อย แค่ได้ยินเรื่องที่เขาพูดหน่อย ก็จะให้เป็นผู้คุ้มกันของท่านแจนเลยงั้นเหรอ ไม่ใช่เธอบอกเองเหรอว่า ถ้าเป็นผู้คุ้มกันของท่านแจน ฉันคนเดียวก็พอแล้ว ฉันจริงจังค่ะ เพราะหลังจากที่ประเมินดูพลังของเขาแล้ว แต่ว่าท่านแจนคำพูดของเขายังมีจุดที่น่าสงสัยอยู่นะครับ ผมไม่ยอมรับการเชิญเขาเข้ามาเป็นหนึ่งในกองกำลังของพวกเราหรอกครับ นั่นสินะ ถ้างั้นใครฉันมีเรื่องที่อยากจะได้ยินจากปากของนายหน่อย พูดจริงๆนะ ฉันเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่นายบอกมาสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็มีบางส่วนที่ฉันคาดไม่ถึงเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ในเมืองวิซ่านายทำตัวเหมือนรู้จักกับฉันมาก่อน ฉันอยากได้ยินคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องในตอนนั้น ในอีกโลกหนึ่งนายกับฉันมีความเกี่ยวข้องกันยังไง เพื่อนร่วมชั้นในโรงเรียน ถ้าจะให้พูดตรงๆแล้วก็ พวกเราเป็นเพื่อนสมัยเด็กกัน เพราะบ้านของพวกเราอยู่ใกล้กัน ฉันกับนาย โอ๊กจูน น่ะนั่นมัน พ่อของแจนมีชื่อว่าออกัส ส่วนคุณปู่มีชื่อเล่นว่าเจราว ทั้งสองคนถูกรู้จักกันในชื่อของทหารรับจ้าง การที่จะรู้ชื่อเล่นของพวกเขานั้นเป็นไปได้ยาก ตอนเด็กๆแจนเป็นคนที่หูดีมาก ถึงขนาดที่รู้ว่าสามารถได้ยินคนอื่นพูดกันได้ถึงแม้พวกเขาจะอยู่ในห้องถัดไป เพราะงั้นในวันที่ฝนตกเธอก็มักจะมีปัญหาในเรื่องการนอนไม่หลับ เพราะได้ยินเสียงของเม็ดฝน แจน ฉันเองก็อยากได้ยินเหมือนกัน เธอกำลังเล่นเป็นผู้ชายอยู่งั้นเหรอ ฉันต้องก้าวข้ามพ่อของตัวเองไปให้ได้ และเธอเคยบอกว่าจะเป็นลูกสาวที่ยอดเยี่ยมของเขา ฉันน่ะเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดนะ แต่ว่าตัวเธอในตอนนี้นะ พอแค่นั้นแหละ ท่านแจนดูเหมือนจะได้เวลาที่ต้องไปคุยกับกองกำลังปลดปล่อยมนุษยชาติยูรูนแล้วค่ะ งั้นเหรอ ขอโทษด้วยที่ต้องจบเรื่องนี้เอาไว้กลางทาง นายทหารขั้นอาวุโสซากิและอัสลาน ขอให้พวกเธอทั้งสองคนอยู่ที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ก่อน แล้วก็ให้ติดต่อกลับไปยังหน่วยข่าวกรองที่เมืองวิซ่าด้วย ค่ะครับ ใครแล้วก็รินเนสสินะ เดี๋ยวพวกเราเตรียมห้องพักเอาไว้ให้ ในวันพรุ่งนี้เราจะมาฟังเรื่องราวต่อ นี่ใครสุดยอดไปเลย เตียงที่นี่ก็นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเหมือนกัน ยังมีความสุขได้อีกเหรอ แต่ว่าดีแล้วเหรอที่มาอยู่กับฉันแบบเนี้ย ถึงพวกเขาจะเตรียมห้องเอาไว้ให้เราสำหรับสองคนก็เถอะ ถ้าไม่ได้นอนกับใครแล้วก็ไม่เอาด้วยหรอก พูดอะไรหัดดูสถานการณ์บ้างสิ แบบนี้เราเองก็ลำบากใจเหมือนกันนะ นี่ใคร ถึงฉันจะไม่เข้าใจก็เถอะ แต่ว่ามนุษย์คนนั้นยิ่งใหญ่มากเลยงั้นเหรอ มนุษย์คนนั้นน่ะ มนุษย์คนนั้น แจนนะ อัสลานกับซากิพวกเขาเป็นเพื่อนของฉันนะ ก่อนโลกในตอนนี้เมื่อ3 วันก่อน ฉันคิดว่าบางทีพวกนั้นอาจจะพอจำเรื่องราวของฉันได้บ้าง แต่ แจนสำคัญสำหรับใครมากงั้นเหรอ ฉันแข็งแกร่งนะ ถ้าพูดปีศาจแล้วก็ฉันไม่มีทางแพ้แน่ ถึงจะเป็นการพูดให้กำลังใจฉันก็ตาม แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก ฉันสามารถกำจัดพวกมันได้เยอะเลยนะ ฉันอยากรู้เกี่ยวกับวีรบุรุษของเผ่าปีศาจนะ ในตอนที่นั่งรถมาศูนย์บัญชาการใหญ่ฉันคิดมาตลอด ท้ายที่สุดมนุษย์ที่แข็งแกร่งต้องสยบต่อผู้ปีศาจ ฉันไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดไม่ทำให้วานิซ่าเข้าใจ พวกเขาก็ไม่มีทางลังเลที่จะโจมตีเขตมนุษย์ ใครจะสู้งั้นเหรอ ช่วยไม่ได้นี่ ฉันเองก็พูดไปแล้วด้วย แต่ก็แปลกดีนะ ฉันน่ะเคยคิดว่าสักวันมันต้องเป็นแบบนี้ ไม่ว่าทั้งโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ สักวันมนุษย์ก็ต้องกลับมาสู้กับอีกสี่เผ่าพันธุ์อีกครั้ง ฉันน่ะฝึกฝนมาตลอด ถึงแม้จะเหลือเพียงแค่คนเดียว ฉันก็จะสู้กับพวกมัน ฉันคิดว่าทั้งหมดที่ทำมาก็เพื่อสิ่งนี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ ฉันก็จะลอง แล้วก็ดาบของซีด ดาบที่ใช้ทำลายเวทมนต์ของฉัน ถึงทุกคนจะลืมเลือนเรื่องของซีด แต่ว่าสำหรับฉันมันพิเศษ การที่ได้รับดาบมา มันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นโชคชะตายังไงฉันไม่รู้ สัตว์ประหลาดในตอนนั้น ถ้าเจ้านั่นเป็นพวกของปีศาจจริง วาเนสซ่ากำกุญแจเรื่องราวของทั้งหมดเอาไว้แน่ ยังไงก็ตามมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่อยู่ของวาเนสซ่าคือตึกสูงแถวทำเนียบรัฐบาล ฉันต้องการที่จะร่วมมือกับกองกำลังปลดปล่อยมนุษยชาติ และบุกโจมตีที่นั่น แล้วทำไมไม่ไปบอกกับแจนล่ะ แจนน่ะไม่คิดว่าเรื่องพวกนี้มันสำคัญหรอก เดี๋ยวก่อนใคร ได้กลิ่นของมนุษย์ มีเรื่องอยากจะคุยด้วย ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นท่านแจน แจนเหรอ ทั้งสองคนขอเวลาสักเดี๋ยวได้ไหม ท่านแจนกำลังรออยู่ในห้องประชุมนะ กลางดึกแบบนี้เนี่ยนะ ก็มีบางเรื่องที่ไม่ควรให้คนอื่นได้ยินอยู่ ฉันพอฟังมาบ้างแล้ว จากนายทหารขั้นอาวุโสซากิ เกี่ยวกับเวทมนต์ของผู้ปีศาจ ถ้าเกิดผิวของพวกมันโดนน้ำจำนวนมาก จะทำให้พวกมันไม่สามารถบินได้ เรื่องนั้นก็สงสัยงั้นเหรอ ในวันที่ฝนตกปีศาจพวกนั้นไม่ปรากฏตัวออกมากันเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีในหมู่ผู้บัญชาการ งั้นเหรอ ค่อยยังชั่วนะ ความรู้พวกนั้นก็มาจากโลกอีกฝั่งงั้นเหรอ จุดอ่อนของกากอย เป็นเรื่องทั่วไปที่รู้กันในโลกที่มนุษย์เป็นฝ่ายชนะมหาสงคราม งั้นเหรอ มีบันทึกหลงเหลืออยู่ ตอนที่เจอผู้ปีศาจสอดแนม พวกเราก็ยิงปืนไฟไปที่พวกมัน ในระหว่างนั้นไอระเหยของไฟก็ไปทำให้สปริงเกอร์ทำงาน ในทันทีที่มีการปล่อยน้ำออกมา พวกมันก็เริ่มที่จะหยุดการเคลื่อนไหว จะเรียกว่าเรื่องบังเอิญก็ว่าได้ นั่นสินะ จบแล้วสินะ พวกผู้ชายที่เป็นผู้บัญชาการระดับสูง ไม่ได้รับรู้ถึงความสามารถของนายเลย มีแค่ฉันกับท่านแจนเท่านั้นที่สังเกตเห็น ไม่ว่าไอ้ประวัติศาสตร์อีกแบบหนึ่งที่นายพูดถึงมันจะมีอยู่จริงหรือไม่มีก็ตาม แต่ความรู้ที่นายมีอยู่นั้น มันจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราหรือไม่ นั่นแหละคือสิ่งสำคัญ และเจ้านายของฉันจะเป็นคนตัดสินใจมันเอง ขอบใจนะ คาริน แจน สายันสวัสดิ์ไคแล้วก็รินเน่ด้วย แจน หรือว่านี่เธอจำเรื่องของฉันได้แล้วงั้นเหรอ ใคร เรื่องที่นายพูดมา ฉันเองก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ ว่าที่นายมาจากอีกโลกหนึ่งและฉันกับนายเป็นเพื่อนสมัยเด็กกัน คิดแบบนั้นเองสินะ แต่ว่าทำไมกันนะ ฉันกลับรู้สึกเหมือนเคยได้พบกับนายมาก่อน นั่นคือเรื่องจริง ทำไมถึงปลอมตัว คำตอบก็มีอยู่แค่อย่างเดียว ถ้าเป็นผู้ชายเวลาทำอะไรมันจะสะดวกดีกว่าเป็นผู้หญิง และฉันก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมาจากคุณพ่อ เพื่อในเวลาที่ท่านไม่สามารถออกมาสั่งการเองได้ ฉันได้ยินมาว่าคุณลุงบาดเจ็บและได้ปลดเกษียณออกไป เพราะแบบนั้นฉันถึงได้มาอยู่ตรงนี้ไง ตั้งแต่เด็กแล้วฉันก็แกล้งทำตัวเป็นผู้ชาย คนที่รู้เรื่องนี้ก็มีแต่คารินกับคุณพ่อ และพวกผู้บัญชาการในกองกำลังปลดปล่อยมนุษยชาติเท่านั้น ทำไมถึงได้บอกความลับที่สำคัญแบบนั้นกับฉันล่ะ ในตอนที่ฉันเล่นเป็นผู้ชาย นายเองก็ยังไม่เชื่อเลยไม่ใช่เหรอ ฉันกับคารินคาดหวังในตัวนายไว้สูง มีทั้งความรู้และพลังที่สามารถล้มผู้ปีศาจนั้นได้ด้วยตัวคนเดียว นายอาจจะเป็นแสงสว่างให้กองทัพของพวกเราเลยก็ได้นะ เธอต้องการให้ฉันทำอะไรกันแน่ ป้องกันเมืองวิซ่า ในอดีตตอนที่พวกเราโดนผู้ปีศาจรู้ถึงที่ซ่อนแล้ว พวกเราจึงรีบอพยพผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ออกไป แล้วมันต่างกับคราวนี้ยังไง เราจะทำสงคราม โดยที่ใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ เมืองวิซ่าถูกล้อมด้วยโซนพิเศษทั้ง5ของมนุษย์ เมืองเหล่านั้นทั้งหมดเป็นสาขาย่อยของกองกำลังทั้งหมด ด้วยกำลังเสริมเหล่านั้น พวกเราจะสามารถล้อมพวกมันเอาไว้ได้ มนุษย์นั้นโดนดูถูกดูแคลนมาโดยตลอด แต่ว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ ฉันอยากให้นายร่วมมือกับพวกเรา แน่นอนว่าจะจัดเตรียมค่าตอบแทนที่เหมาะสมเอาไว้ให้ นี่ฉันคิดว่าไม่มีทางทำได้หรอก จะต้านจนพวกปีศาจถอยกลับไป ฉันคิดว่าคราวนี้พวกมันต้องยกกันมาเป็นกองทัพแน่ เรื่องนั้นรู้อยู่แล้ว แต่ว่าก็มีแต่ต้องป้องกันเอาไว้เท่านั้น เมืองวิซ่านั้นเป็นศูนย์กลางของทั้ง5เมือง ถ้าเกิดได้รับความเสียหายขึ้นมาแล้วก็เมืองอื่นๆ คงจะได้รับผลกระทบไปด้วย ถ้าเกิดพวกเราสูญเสียเมืองนั้นไปแล้วก็กองทัพของพวกเราก็คง ฉันกับรินเน่ก็จะเอาด้วย ฉันคิดว่าก่อนที่พวกมันจะโจมตีเมืองของพวกเรา มันจะต้องมีการรวมตัวกัน ซึ่งก็คือเมืองหลวง ปีศาจทั้งหมดต้องไปรวมตัวกันที่นั่น ในที่เดียว วีรบุรุษของผู้ปีศาจ พวกเราจะเปิดฉากโจมตีผู้ปกครองแห่งความมืดวานิซ่า เดี๋ยวสิ นี่เอาจริงงั้นเหรอ ในบันทึกสงครามที่ฉันรู้จักมนุษย์เป็นฝ่ายชนะ และรวมไปถึงวีรบุรุษของสี่เผ่าพันธุ์ ผู้ปกครองแห่งความมืดวาเนซ่านั่นมันสัตว์ประหลาด มันเกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีก่อน ที่ศูนย์บัญชาการใหญ่สหพันธ์เออร์ซ่า ฉันได้ฟังมาว่ามีทหารหลายนายได้รวมตัวกันเพื่อปกป้องอาณาจักร แต่ว่าจู่ๆวานเนซ่าก็ปรากฏตัวขึ้นมาที่ด้านหน้าของกองทัพ ภายในคืนเดียวเมืองหลวงก็ล่มสลาย แล้วก็ตัวตนของวีรบุรุษสี่เผ่าพันธุ์ การท้าทายตัวตนเหล่านั้น มีแต่จะเพิ่มจำนวนผู้เสียสละ สี่เผ่าพันธุ์ซึ่งในแต่ละเผ่าพันธุ์จะมีผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ สายพันธุ์นั้นมีอยู่หลายความหมาย ทั้งความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและพลัง จนได้รับสมญานามว่าวีรบุรุษสี่เผ่าพันธุ์ วีรบุรุษของเผ่าปีศาจผู้ปกครองความมืดวาเนซ่า วีรบุรุษของเทพปีศาจผู้ปกครองสวรรค์อาฟูเลีย วีรบุรุษของเผ่าภูตผู้ปกครองต้นกำเนิดโรคุเกงโค วีรบุรุษของเผ่าสัตว์อสูรราชาเหนือปฐพีราซุย ซึ่งเป็นผู้นำแต่ละเผ่าที่มีพลังที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครเทียบได้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมหาสงคราม ถ้าต้องปะทะกับวานเนซ่าแล้วก็ฉันกับรินเน่ไม่เป็นไร ถึงจะเป็นพวกเธอก็เถอะ แม้ว่าจะรวมพลังของนายเข้าไปด้วยแล้ว แต่กองกำลังของพวกเราจะมีสิทธิ์ชนะวานเนซ่าได้แน่เหรอ ในประวัติศาสตร์ของฉันมีเพียงคนเดียวที่กล้าท้าทายกับพลังอันยิ่งใหญ่นั้น และได้รับชัยชนะมา นั่นคือวีรบุรุษของเผ่ามนุษย์ ถ้าเป็นแบบนั้นนายทำเหมือนกันงั้นเหรอ ไม่สามารถบอกได้ว่าซีจะมาปรากฏตัวหรือไม่ หรืออาจจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ถึงแบบนั้นใครนะก็ยังมีฉันอยู่นะ เพราะว่าฉันแข็งแกร่งยังไงล่ะ บางทีใครอาจจะไม่เป็นไร ถ้าพวกฉันไม่ไหวแล้วก็จะให้รีบยอมแพ้และถอนกำลังทันที แต่ถ้าเกิดฉันกับรินเนะสามารถเอาชนะวาเนซ่าได้แล้วก็จะไม่มีการสูญเสียคนในกองกำลังของเธอ แต่ว่า แจน พวกเราจะต้องชนะ มนุษย์นะไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกปีศาจหรอก นั่นแหละที่ฉันได้เรียนรู้และมีคนที่พิสูจน์มันให้แล้ว แล้วข้อได้เปรียบของเราล่ะ ฉันไม่รู้ถึงแรงจูงใจของพวกเธอเลยว่าต้องการอะไรกันแน่ ท้าทายกับวาเนซ่าเพื่อคนสองคนแลกกับเมือง ไม่คิดเหรอว่ามันอันตรายเกินไป ถึงมันจะเป็นเหตุผลที่เห็นแก่ตัว ฉันมันก็แค่มนุษย์ที่ไม่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือฉันยื่นมือเข้าไปช่วยสำหรับฉันแล้ว มันก็ไม่ได้อะไร แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ไง แต่ว่า ถึงแม้อัสลานกับซากิจะลืมเรื่องของฉันไปหมด แต่ว่าฉันน่ะไม่มีทางลืมได้หรอก เพราะว่าพวกเขาเป็นเพื่อนคนสำคัญของฉัน แจน เธอก็ด้วย ถึงจะไม่เชื่อก็ตาม แต่ว่าพวกเราน่ะอยู่ด้วยกันเสมอ สิ่งเหล่านั้นคือแรงผลักดันที่ทำให้ตัวฉันมาถึงตอนนี้ได้ ฉันน่ะเกลียดสิ่งที่ทำได้ แต่ไม่ทำที่สุด เราน่ะอยากกลับไปในโลกที่ยังมีตัวตนของตัวเองอยู่ อยากได้โลกที่สงบสุขที่พวกเราได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ทั้งอัสลานทั้งซากิ เรานะ ในโลกที่ถูกพวกนายทิ้ง ต้องแสดงสีหน้าแบบไหนออกมาดี เลือกที่จะหันหลังให้ แล้วทรยศต่อผู้พ้องที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมางั้นเหรอ ถึงแบบนั้นฉันก็จะทำ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การต่อสู้ก็ตาม ถ้าเธอเลือกที่จะต่อสู้ ฉันเองก็จะสู้ด้วย เข้าใจแล้ว แจน จากนี้ไปฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องกับกองกำลังของเธอหน่อย ขอฟังหน่อยแล้วกัน ฉันกับรินเนะจะเป็นคนต่อสู้กับวานิซ่าเอง อยากให้พวกเธอดึงความสนใจของพวกปีศาจให้หน่อย โดยใช้กองทัพของเธอบุกเข้าเมืองหลวง ถึงแม้ปีศาจจะมีจำนวนอยู่มากมาย แต่ฉันคิดว่าถ้าเป็นที่เมืองหลวงคงจะมีไม่มาก ทำไมล่ะ จากมุมมองของพวกปีศาจมนุษย์ไม่ได้อยู่ในสายตาของพวกมันอยู่แล้ว แต่จะเป็นอีก3เผ่าพันธุ์ เพื่อป้องกันการบุกรุกของอีกตั้ง3เผ่าพันธุ์ พวกมันจะต้องวางกำลังไว้แถวชายแดน ศูนย์บัญชาการใหญ่เออร์ซ่า แม้ว่าจะพิจารณาภูมิประเทศรอบๆเมืองหลวงแล้ว ฉันคิดว่าคงมีพวกมันราวๆ100กว่าตัวบินเพื่อตรวจสอบ ถ้าไม่ใช่กองกำลังของเธอ คิดว่าไม่มีทางที่จะลอบเข้าไปข้างในได้แน่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แหละนะ ถ้าเป็นเวลาไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะยื้อเอาไว้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้กองกำลังทั้งหมดบุกเข้าไปที่เมืองหลวงที่เดียว ก็ต้องระวังเวรยาม เมื่อเช้าไปแล้วกลัวว่าระหว่างทางจะถูกขัดนะสิ ถ้าพวกเราบุกโดยใช้ทางใต้ดินก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ คาริน ที่ด้านหลังของเมืองหลวงมีสถานีรถไฟใต้ดินที่ทำเอาไว้ให้เชื้อพระวงศ์หลบหนีโดยเฉพาะ ไม่ต้องพูดถึงปีศาจเลย แม้แต่ผู้คนเองก็ยังไม่รู้ว่ามีอยู่ค่ะ นี่คือเส้นทางเดินรถของสถานีรถไฟใต้ดินทั้งหมดของสหพันธ์เออร์ซ่าค่ะ ถ้าใช้มันก็จะสามารถลอบเข้าไปในเมืองหลวงได้งั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ เข้าใจแล้วแหละ แต่ว่าคาริน ทำไมที่ผ่านมาถึงเอาแต่เงียบมาโดยตลอดล่ะ หากมีทางลัดที่สามารถเข้าเมืองหลวงได้แบบนี้ มันต้องเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญสำหรับกองทัพแน่ กลยุทธ์ที่ใช้เส้นทางการเดินรถไฟใต้ดินก็ถูกวางเอาไว้แล้วล่ะค่ะ เมื่อ10 ปีก่อน โดยท่านเซนโด ท่านพ่องั้นเหรอ ค่ะ แต่ว่าในตอนนั้นพวกเราไม่มีพลังพอที่จะสามารถต่อกรกับวาเนสซ่าได้เลย ถึงแม้จะรวมพลังกันทั้งกองทัพแล้วก็ตาม ท่านเซนโดจึงทิ้งแผนการนี้ไป จนกว่าจะเห็นหนทางที่สามารถโค่นล้มวานิซ่าลงได้ ท่านเซนโดจึงได้แต่รอ ทำไมท่านพ่อถึงไม่ยอมบอกคนที่เป็นลูกสาวอย่างฉันกัน ถ้ารู้ถึงขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าทำไมกันล่ะ ก็เพราะว่าเป็นลูกสาวไม่ใช่เหรอ การบุกโจมตีเมืองหลวงและล้มวาเนซ่า แผนการที่มองไม่เห็นทางชนะแบบนั้น คิดว่าพ่อแม่ของเขาจะยอมบอกกับลูกตัวเองงั้นเหรอ นั่นคือสิ่งที่คุณพ่อของเธออยากทำจริงๆงั้นเหรอ อะ เป็นไปตามนั้นค่ะ นอกจากนี้ เมื่อท่านแจนอายุครบ 20 ปี คิดว่าท่านเซนโดคงจะมาบอกด้วยตัวเขาเอง แต่เมื่อถึงตอนนั้นเขาคงทำไม่ได้ จึงมอบหมายคำสั่งนี้ลงมาให้ฉัน ขอประทานโทษด้วยค่ะ เชิญลงโทษฉันได้เลยค่ะ บ้าที่สุด ฉันต้องการเดิมพันกับเขาค่ะ ฉันเอาด้วยกับแผนการที่ว่าใช้สถานีรถไฟใต้ดินเพื่อลอบเข้าไปยังเมืองหลวง ในไม่ช้าจะเริ่มการประชุมแผนการ ตัดสินใจเร็วจังนะ ถ้ามัวแต่ลังเล เมืองวิซ่าเองก็จะถูกทำลายไปด้วย ไม่ว่าจะต้องทำยังไง ฉันจะต้องปกป้องเมืองของมนุษย์เอาไว้ให้ได้ ในฐานะอัศวินศักดิ์สิทธิ์ พวกเราจะต้องโค่นล้มผู้ปกครองแห่งความมืดวานเนซ่า และนำเมืองหลวงของสหพันธ์เออร์ซ่ากลับคืนมา
การเดินทางที่แสนยาวไกลได้รวมเรื่องราวมากมายไว้ในความจำ เสียงระฆังดังให้เราได้รู้ตัวโลกที่เธอจินตนาการเอาไว้ก็เป็นเหมือนดังจุดหมายนำพาฉันให้ล่องลอยไปจนไกลสุดขอบนภา ความรู้สึกที่อยู่ภายในที่เรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวจนฝันของเราได้กลายเป็นจริง